สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
โจทย์ข้อที่ 6 นะครับ บอกว่าทรงกลมอันหนึ่งนะครับ มีพื้นที่ผิว 576 พายนะครับ ตารางเซนติเมตรนะครับ ถามว่ามีปริมาตรเท่าใดนะครับ ทีนี้คีย์ของข้อนี้นะครับ ก็คือเราต้องพยายามหา รัศมีให้ได้นะครับ ว่าทรงกลมตัวนี้นะครับ มีรัศมี r เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราหารัศมีได้แล้วเนี่ยเราจะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ผิวหรือว่าปริมาตรนะครับ เราก็สามารถที่จะหาได้นะครับ เรามีสูตรนะครับ เพราะนั้นขั้นแรกเลยนะครับ โจทย์กำหนดมาให้ว่า ทรงกลมตัวนี้นะครับ มีพื้นที่ผิวนะครับ เท่ากับ 576 พายนะครับ แต่เราต้องทราบก่อนนะครับว่าสูตรการหาพื้นที่ผิวคืออะไร สูตรการหาพื้นที่ผิวก็คือมีอยู่ว่าเท่ากับ4 พาย r กำลังสองนะครับ ก็เท่ากับ 576 พายนะครับ เพราะฉะนั้นจากสมการตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้หาค่า r ได้นะครับ เราก็ตัดพายกับพายนะครับ เพราะฉะนั้น r กำลังสองก็จะเท่ากับ 576 นะครับ หารด้วย 4 ซึ่งก็คือนะครับ 144 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่ารัศมีของทรงกลมตัวนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ 12 นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่านะครับ ดังนั้นนะครับ สูตรการหาปริมาตรนะครับ ก็คือสูตรมีอยู่ว่านะครับ 4 ส่วน 3 นะครับ พาย r กำลัง 3 นะครับ ก็เท่ากับ 4 ส่วน 3 นะครับ คูณอยู่กับพาย แล้วก็คูณอยู่กับ r นะครับ ก็คือ 12 นะครับ ยกกำลัง 3 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วคูณกันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ได้คำตอบออกมานะครับ เท่ากับ 2,000 นะครับ 304 พายนะครับ หน่วยก็คือลูกบาศก์ นะครับ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่ 2 ครับ